ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ยยอด Pfizer เนี่ยตกลงหุ้นก็ร่วงลงนะเหตุผลก็ง่ายๆ simple นะฮะโควิด สิบเก้า ไม่มีแล้วโควิด สิบเก้า ที่กระแสเนี่ยตกลงอย่างชัดเจน แล้วก็คนไม่ก็ไม่ค่อยกลัวโควิดอีกต่อไปคือเรียกว่าไม่กลัวดีกว่าไม่ใช่ไม่ค่อยกลัวไม่กลัวแล้วนะฮะไม่กลัวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วด้วยซ้ำมันทำให้กระแสการฉีดวัคซีนนะฮะแล้วก็เรื่องของการส่งมอบยา Pfizer เนี่ย drop ลงแบบกระทันหันนะน่าใจหายหุ้นเนี่ยร่วงหล่นลงไปประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นอะไรที่ Pfizer จะต้องหาทางแก้นะครับแน่นอนตอนโควิดเนี่ยก็โกยไปเต็มๆระดับหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าหลังโควิดเนี่ยตกลงไปเยอะเลย Pfizer จำเป็นต้องหายานลำใหม่เพื่อที่จะเกาะไปนะครับล่าสุดเนี่ยมีข่าวเรื่องของการทุ่มทุนลงไปสร้างยาที่เกี่ยวกับมะเร็งนะ cancer drug เอ่อก็จะทุ่มทุนสร้างนะแต่ตัววิจัยยาพวกนี้นะครับหลังจากที่ตัวโควิด สิบเก้า business เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตกลงเรียบร้อยแล้วแล้วหุ้นก็ซัดลงมาเยอะเหลือเกินนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปดูหุ้นเนี่ยหุ้นก็ค่อนข้างลงเยอะนะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่คุณควรจะรู้เกี่ยวกับข่าวนี้แล้วกันนะก็คือ Pfizer เนี่ยเปลี่ยนธีมนะครับจากผลิตยาเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะฮะก็ไม่แล้วตอนนี้มาหันมาผลิตเกี่ยวกับเรื่องของ cancer นะครับโดยล่าสุดเนี่ยเขาก็ไปจอยกับตัว Seagen นะฮะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านใน cancer drug maker นะฮะก็เดี๋ยวจอยกันนะดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ตั้งใจจะผลิตอะไรออกมา เป็น roadmap ยาวไปถึง สองพันสามสิบ เลยนะก็ดูกันต่อไปว่า Pfizer จะกลับมาได้ไหมในมุมของการลงทุนนะฮะ